สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวแสงทอง พี่น้อง แพรวพราวแสงทอง ลาวก็ได้โพสต์แคปชั่นยาวเหยียดพี่น้อง แล้วก็รูปภาพสวยงามพี่น้อง แม่แพรวลาวก็สวยคักพี่น้องจ้า ยายนิวสิอ่านสู่ฟังเนาะพี่น้อง ลาวก็โพสต์ว่า สัญญาจากหัวใจลูกผู้หญิงคนนี้ว่าทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด มันคืออาชีพที่เรารักและเป็นอาชีพที่แม่เทพสนับสนุนและผลักดันมาตั้งแต่เด็ก ที่สำคัญคือแฟนคลับที่รักและสนับสนุน เจ้าภาพที่คอยเมตตาทีมงานแพรวพราวแสงทองตลอดมา สิ่งเดียวที่หนูทำได้ก็คือสร้างผลงานให้แฟนคลับได้มีความสุข 7 ตุลาคมนี้เปิดฤดูกาลหมอลำแพรวพราวแสงทอง ขอกำลังใจจากแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะ พวกเราจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ พี่น้อง FC หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้อง ขอให้แม่แพรวเฮงๆปังๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเนาะพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิด อันเปิดฤดูกาลหมอลำแพรวพราวแสงทองวันที่ 7 ตุลานี้เด้อพี่น้อง เข้าไปในเพจนาริตะไลพี่น้อง ซื้อง่ายง่าย คราวเดียวเพิ่นก็ดึงเข้ากลุ่มพี่น้องจ้า ส่งสลิปไปแล้วแป๊บเดียวเพิ่นก็ดึงเข้ากลุ่มเด้อพี่น้อง FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ ท่านนี้ก็ว่าสวยมากเลยค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปจ้าแม่แพรว พี่น้องจ้า ท่านนี้ก็ว่าจมูกสวยกว่าเดิมเลยค่ะน้อง หน้าหวานมากค่ะน้องแพรวพราว พี่น้องจ้า รักตลอดไปค่ะ แพรวพราวแสงทอง สุดยอดหมอลำจริงๆค่ะ ท่านนี้ก็ว่าสวยและเก่งรอบด้านสุดยอดมากจริงๆค่ะแม่แพรว เป็นกำลังใจตลอดไปนะคะ สั่นพี่น้อง โห สวยนางแบบเลยค่ะแม่ ปังๆนะคะ สวยเหมือนนางแบบเลย พี่น้องจ๋า สวยคักอีหลีพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเด้อ ในเพจหมอลำแพรวพราวพี่น้อง คุณเก่งมาก ถ่ายทอดวิธีร้องเพลงให้น้องนาริตะ น้องเริ่มร้องเก่ง สุดยอดมากจริงๆ แม่นพี่น้อง น้องนาริตะร้องเพลงตอบโต้กับแม่ได้แม่เก่งคักอีหลีพี่น้อง รอในกลุ่มแล้วนะคะแม่แพรว จะติดตามผลงานและคอยให้กำลังใจทีมงานทุกคนและตลอดไปค่ะ ส่งกำลังใจให้แพรวพราวแสงทองทุกๆเวทีนะคะ สุดยอดมากจริงๆค่ะ พี่น้อง กำลังใจเล็กๆอยู่ตรงนี้หนึ่งดวงค่ะนะคะ แม่แพรว คนสวยตลอดปีและตลอดไปค่ะ สั่นพี่น้องจากำลังใจดวงเล็กๆอยู่หม่องนี้ตลอดไปเด้อแม่แพรว เพิ่นก็บอกว่าจั่งซี้ สู้ๆค่ะแม่แพรวพราว ขอให้มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ น้องๆทั้งสองคน ลูกน้องทั้งสองคนน่ารักมากค่ะ นาริตะและโตเกียว สุดยอดมากจริงๆค่ะ เก่งสวยรวยมากค่ะแม่แพรว แม่นพี่น้องจ๋า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรวและทีมงานแพรวพราวแสงทองสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง เราสิเดินทางไปหานาริตะโตเกียวมื้อนี้ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Thank you.